ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้องณดา
ความเป็นจริงนนทิยามาตามแต่หมู่บ้านตอน6:30ก็บ่เห็นก็เลยกลับนะคะหมู่บ้านนี่กลับ แนวทางของแม่น้องระดานี่เป็นเลข เพิ่นให้มือเลขออกเป็นเลขเจ้านายเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปทำงานนะคะ เพิ่นเจ้านายเพิ่นถือมา4งวดซ้อนนะคะ งวดล่าสุดเฮาขอเอามาลงช่องเป็นแบบนี้เด้อค่ะ16กับ14นะคะ เลข16เป็นเลขความฝันนะคะ เลข14เนี่ยเห็นอยู่อกพระคือ14ตรงๆเลยเขาล่างนะคะ FC เพิ่นก็โชคดี แต่ว่าน้องแป้งแม่น้องระดานี่เอามาถูก 5 บาทแม่นบ่
นี่ค่ะ
จ้า จะจ่ายคนหนึ่ง
แนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทาง
ถูก10 บาทก็เจ้าจ่ายครึ่งหนึงก็เท่ากับว่าถูก5 บาทเด้อพี่น้อง
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ของแม่น้องณดาเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ก็มีป้าเพิ่นมาหัดถ่ายคลิปนำนะคะ
ของแม่น้องณ ดาเนาะค่ะเนาะนี่คือแนวทางงวดก่อนค่ะ
ตอนซื้อกับบริถามมันจะของเปล่า
เพิ่นเขาตรงๆ
เปล่าซื้อหรือเปล่ามาเหตุงาน
14เนาะค่ะเนาะ
วันเลขออกโอ้ยดีใจตบมือ
14ออกอยู่
ว่าเจะของได้700 700
อกพระเนาะค่ะงวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
บัดเพิ่นมาจ่ายก็จ่าย
ได้400
นี่
ครึ่งเดียว
แนวทาง ต่อไปนี่ก็สิเป็นแนวทางของ วันที่1 ธันวาเนาะค่ะเนาะ
ก็มี FC บ่หลายดอกค่ะ FC 2,000นะคะเพิ่นเห็นใจนะคะ ว่าแม่น้องระดาเป็นคนเอาแนวทางมาให้กับถือ5 บาทนะคะเพิ่นก็เลย โอนน้ำใจมาให้นะคะค่าขนมนะคะ คุณน้ำฝน300 บาทนะคะ แล้วก็ FC ไม่ประสงค์ออกนาม300 บาท
นี่คือเพิ่นได้
รวมจำนวนเงิน 600 บาทนะคะให้แม่น้องระดาเด้อค่ะถึงมือแล้วนะคะ
นำเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นได้นำ ผู้เพิ่นได้นำน้อง
ก็ขอบคุณ FC นะคะ
แม่น้องณดาเนาะค่ะเนาะ
ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือนะคะ
จ้าขอบคุณ นำกันค่ะ
ขอบคุณ FC แน่อวยพรให้เพิ่นแน่
จ้างวดหน้า <laughs> งวดหน้าก็ให้ถืออีกด้วยจ้า
งวดหน้าขอให้ถูกอีกมีเลข
งวดหน้าเอา
ขอให้
แล้วบ่
ก็มีอยู่จ้าแต่ว่ามันเป็นเพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่
ได้เฮงๆ ปังๆ
มันซื้อลอตเตอรี่ไว้ไหมจ๊ะ
อ๋ออัน
ไปเอาไปไปเลยตัว
เฒ่าแก่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเว้าเรื่องความฝันบ่น้องแป้ง
บ่ฝันเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน
บ่ยังทันฝันเพิ่นจ้ะ
บ่ทันได้ฝันเพิ่นบอกบ่ว่า เพิ่นถูก4งวดซ้อนนะงวดที่ห้านี่เพิ่นจะแบ่งปันบ่
คำมีก็ให้คือเก่าเพิ่นว่าได
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังแต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ไปถ่ายทำโตเพิ่น
บ่จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
เพิ่นอนุญาตแต่ให้น้องแป้งเอาเลขมาแบ่งปัน
ให้เอามาแบ่งปัน
แม่นจ้ะ
ช่องเฮาให้มาถ่ายทำอยู่พี่โอ
อ๋อจ้า
จ้ะ
จ้า
เค คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะเห็นมันซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่จ้ะ
ซื้อไว้จักใบแล้ว
สองใบ
ค่ะฟังน้องณดา
เพิ่นให้เบิ่งบ่
ให้เบิ่งจ้ะ
เว้าค่ะ ฟังแม่น้องณดาเว้านะคะ
อันตอนเพิ่นมาขายข่อยก็อยู่ไหมจ้ะ ข่อยก็ยื่นเบิ่งว่าเพิ่นเอาตัวใด เลยถามเพิ่นเพิ่นหยิบเพิ่นถามว่าเจ้าฝันบ่บ่วะมักซื่อๆเพิ่นว่า
มักซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้จุดธูปไหว้พระแม่นบ่
บ่จ้ะยังทัน
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่สลังปะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านสองงวดซ้อนนะคะ ที่เพิ่นจุดธูปไหว้พระแล้วเพิ่นเห็นอยู่อกพระนี่นะคะงวดถัดไปหันก็เห็น51ตรงๆนะคะ แม่น51รึ63ก็รึอยู่เอิกพระนี่
ใช่ อันงวดก่อนน่ะ มันเป็นแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปแหละเบิ่งแนวหนึ่งคือเลข6เบิ่งหนึ่งคือเลข
อืม
5แต่ว่าไอ้ตัวข้างตรงท้ายมันน่ะ มันเป็นเลข1ถูกอันถูกมันเป็นเลข1แต่ข้างหน้ามันน่ะเบิ่งแนวหนึ่งคือเลข6เบิ่งหนึ่งคือเลข5แล้วอะ
อ๋อ เพิ่นเลยตี 5161
เพิ่นเลยบ่มั่นใจเพิ่นก็เลยซื้อ6151สิแม่จ๊ะ
มันเลยออก51
แม่นจ้ะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เป็น14เนาะ
อืม
แม่นจ้ะอันนี้งวดอันที่ผ่านมาเพิ่นว่าเห็น14ตัวเดียวเลยเพิ่นว่า
อืม
อยู่อกพระนี่แต่ว่า
แม่นจ้ะ
จ้ะ
เพิ่นจะไหว้เฉพาะมื้อเลขออกแม่นบ่
บ่แน่ใจบ่รู้ว่าบ่เวลาถามเพิ่นสิว่าบ่มีบ่มีแต่ฮอดมื้อเพิ่นสิบอกเลยฮอดมื้อเลขออกเพิ่น
เพิ่นอ๋อจัง
อืมเพิ่
สิว่า
รอเนาะค่ะพี่น้อง
นชอบบอกมื้อเลขออก
มื้อเลขออกเราถามได้บ่หลวงพี่
จังรอเบิ่ง
ได้แล้วเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็สิจดให้
จังรอเบิ่งเพิ่น
แล้วลอตเตอรี่ที่เพิ่นซื้อไว้สองใบเป็นเลขตัวใดแม่น้องลดาจำได้บ่คะ
เพิ่นซื้อ825บ่หรือ925นี่แหละใบหนึ่งอะมีสองใบ
บ่มีมันมีอย่างหลักร้อยบ่คือกันแม่นบ่
อืม
แม่นๆจ้ะ
อ๋อ
825กับ925
จ้ะ
825 925โอ้แสดงว่าเพิ่นหาเลข25เด้เนาะ
เพราะว่าเห็นเพิ่นซื้อแต่สองใบแม่จ้ะแต่ซื้ออย่างละใบมันเหลือมันเพิ่นอยากได้เป็นชุดแหละแต่มันบ่มี
ซื้อสองใบ อืมเลขชุดบ่มีเพิ่นก็เลย
แม่นจ้ะก็เลยว่าเว้ากันเฮ้ยคือบังเอิญแท้ข้อยเก็บแหวนเว้ากันนะข้อยขี่รถจะไปเฮ็ดงานข้อยเลยได้เก็บแหวนก็เลยพากันเบิ่งแหวนน่ะนะ
เบิ่งเลขอยู่ในแหวน
บ่ได้สนใจเลขเลยที่แรกเบิ่งแหวนว่ามันเป็นแหวนนั่นแหวนเงินหรือแหวนหยังพากันเว้ากันนะ
จ้า จ้าจ้ะ
พาเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นเด้เอ้ามันคือมีเลขเพิ่นว่าจั่งซี้
เลขตัวใดอยู่ในแหวน
925
อ
เพิ่นเลยว่าเอ้าคือตรืงกันวะเพิ่นว่า
ม อืมนั่นตรงกันแม่นบ่
925อยู่แหวนแม่น้องดาเก็บแหวนได้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเก็บแหวนก็เลยอันนี้ก็เลยพากันเบิ่งซื่อๆบ่ได้คิดเบิ่งตัวเลขแม่จ้ะ
อืม อืม
แต่ว่าโตเพิ่นจับลอตเตอรี่คือ
เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว
825กับเพิ่นซื้อไว้แล้ว 825กับ925เพิ่นเอาให้เบิ่งมีสองใบส่ำนั้น
แม่นจ้ะ แม่นๆมีสองใบ
แต่ว่าเลขอยู่อกพระนี่เพิ่นบ่ทันเบิ่ง
ยังจ้ะเพิ่นยังทันจุดเพิ่นว่า
สรุปว่านี่เด้อค่ะ เจ้านายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้คือ825กับ925อย่างละใบแม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็เลขอยู่แหวนน่ะคือ925มันก็ตรงกันเด้ค่ะเนาะ
มันตรงกันเลยว่ายังว่าเอ้าเลขคือตรงกัน
อื ม
อืมเลขตรงกัน
เขาว่าสิตั๋วบ่แม่นเนาะหลักฐานมันก็มีเห็นอยู่ยังว่าเอ้า
อืม
อันนี้คือเจ้านายเพิ่นแม่นบ่ซื้อไว้
จ้ะ
แม่น
อันนี้เจ้านายเพิ่นซื้อไว้เด้อค่ะเด้อ
ลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ825และก็925เนาะค่ะเนาะคือเจ้านายของแม่น้องณดาเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นฝันดีหรือบ่ดี บ่
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าบ่ฝันเลยแม่จ้ะแต่ว่ามื้อเลขออกอะเพิ่นฝันเพิ่นว่าฝันเห็นแต่เมียฝรั่งเพิ่นว่าได้มื้อพอใกล้เลขออกอะ
ต่องวดอ๋อ
อืม
งวดที่ผ่านมา
เพิ่นนอนกลางวัน
งวดที่ผ่านมาฝันเห็นแต่เมียฝรั่ง
แม่นจ้ะมื้อคือมื้อเลขออกแล้วเพิ่นไปนอนเพิ่นมื้อเลขออกเพิ่นบ่สบายอยู่จ้ะ เพิ่นเลยว่าฝันเห็นแต่เมียฝรั่งเพิ่นว่านะสงสัยสิถูกเลขทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้อเพิ่นว่านะ
อันสรุปแล้วงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นถือตารางบ่
อืม
จ้ะซื้อใต้ดินแล้วก็ซื้อการลอตเตอรี่ อ่ะมันออกอิหยังก่อ61บ่หรือ16อันท้ายมันน่ะเพิ่นได้จักใบบุ เพิ่นถูกอยู่
อืม
เดี๋ยวเด้อ
สามตัวสามตัวท้ายไหมจ๊ะ
มันออก961ไอ้หมุนสี่ครั้งน่ะ
อืม
อาๆๆเพราะว่าเพิ่นเน้น 16กับ 61
หมุนสองครั้งเลขสามตัวท้ายแล้วก็หมุนสองครั้งเลขสองสามตัวหน้า
จ้ะ
ว่าเพิ่นถือทั้งไอ้สามตัวแล้วก็ไปถือสองตัวล่าง14อีกได้พอแสนบ่งวดนี้เจ้านายเจ้า
จ้ะ จักแล้วจ้ะ <laughs> ได้บ่หลายดอกเพิ่นว่าเพราะมันถูกมาหลายงวดเพิ่นก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย
เพิ่นคือว่าเพิ่นสิออกแสงก็สิบ่ออกแสงอยู่บ่
จักแต่งวดที่แล้วสิตอนเลขสิออกเพิ่นว่ากูสิออกแสงก่อนนะเพิ่นน่ะ
อืม
ถือสี่งวดจนว่าออกแสงได้ยินเพิ่นว่า
ปู่ ปู่เอ้ยย่าเอ้ยข้อยถูกอยู่เด้อข้อยสิออกแสงเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ <laughs> สี่งวดซ้อนแล้วเด้อค่ะ
<laughs> สี่งวดซ้อน
เจ้านายเพิ่นที่เพิ่นไปเฮ็ดงานนำแต่ว่าเราเพิ่งขออนุญาตเอามาลงงวดแรกนะคะ งวดแรกนี่ก็คือให้14ตรงๆนะคะถ้าเข้างวดนี้จะเป็นหางวดซ้อนแม่นบ่
อันงวดซ้อนงวดก่อน51ก็ตรงๆแต่ว่ามันดันขึ้นข้างบน
หาหนึ่ง แต่ว่าเราบ่ได้เอามาลงเนาะ
เนาะจ้ะ
บ่ได้เอามาลง ก็สรุปว่าแนวทางของ แม่น้องลดาที่เพิ่นเอามาให้นะคะเลขอยู่แหวนเพิ่นก็เป็น925นะคะ เลขเจ้านายเพิ่นซื้อไว้825 925ก็ตรงกันเด้อค่ะงวดวันที่1ธันวาคม2566นี่นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วงนี้เลขเพิ่งออก FC จะไปหาแนวทางไปหาลอตเตอรี่ก็คิดว่าจะหาได้เนาะเลขคล้ายๆกันนะคะจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ
จ้า
ขอบคุณแม่น้องลดาหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากนะคะ
นี่นะคะเจ้านายของแม่น้องลัดดาเนาะค่ะซื้อไว้เนาะค่ะ
ง วดนี้ก็ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องลดานะคะ
ซื้อลอตเตอรี่ เนาะค่ะลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเพิ่นซื้อไว้แล้วค่ะ
ใกล้มื้อแล้วสิถามเพิ่นอีกถ้าเพิ่นได้
ถ้าเพิ่นบ่ทันได้ให้
เพิ่นก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เพื่อเพิ่นให้วันที่
เดี๋ยวจังสิมาตามอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
1 7 โมงสิโทรมาเด้อ เพราะว่าอันคันไปนี่เอาโทรศัพท์ไปนำแม่นบ่
จ้ะ
มื้องวดนี้ขอร้องเขาอย่าเอาโทรศัพท์ไว้นำลูกโทรมาบัดใดป้าบุ๋มว่าลูกมันเล่นอยู่พี่มันไปเฮ็ดงานบ่โทรศัพท์ไปนำ
<laughs>
FC ว่าลงช้าซื้อก็บ่ทันนะ นะคะ FC ก็มีน้ำใจแบ่งน้ำใจมาให้น้องลดานะคะก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะขอบคุณแม่น้องลดาให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้างวดหน้าจัดไปอีกให้เพิ่นออกแสงอีกงวดหน้าพุ่นน่ะ
จ้าขอ ให้น้องลัดดาเอ้ยแม่น้องลัดดานี่
สี่งวดซ้อนแล้วเนาะ
สี่งวดซ้อน แต่งวดอันงวดงวดอัน
โชคดีเนาะค่ะเนาะบอก
44เราได้หลาย
ลำ